ธรรมชาติน่าอยู่ เชิดชูวัฒนธรรม นำการศึกษา การกีฬาเด่น เน้นคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจก้าวหน้า คือที่มาของวิสัยทัศน์และพันธกิจ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสาเภา ได้ประกาศความมุ่งมั่น และตั้งใจ ภายใต้การบริหารจัดการอย่างมีระบบ โดยมีนายนิตินัยเอี่ยมชนวิเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสาเภา พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และบุคลากร ที่เป็นกลไกผลักดันโครงการที่ดี สู่พี่น้องประชาชน ชาวตำบลเสาเภา เป็นตำบลที่มีทรัพยากรทางด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกระบบ เน้นการทำงานที่รวดเร็ว เข้าถึง และมีประสิทธิภาพ โดยมีแผนยุทธศาสตร์ พัฒนา ห้า ปี เป็นธงในการนำการสร้างสรรค์ ให้ตำบลเสาเภา ก้าวไปในทุกๆด้าน สังคมน่าอยู่ เศรษฐกิจมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง เกิดความรักและสามัคคีในการทำงาน เน้นการมีส่วนร่วมและช่วยกันทำ และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรม และมีระบบ จึงนับเป็นตำบลที่น่าอยู่ ผู้คนน่ารัก อีกหนึ่งตำบล ของพื้นที่อำเภอสิชล ในวาระแห่งความจงรักภักดี วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันเฉลิมพระชนมพรรษา เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า นายนิตินัยเอี่ยมชนวิเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสาเภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเสาเภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนชาวตำบลเสาเภาทั่วลา ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ